ดูประโยชน์สูงสุดของมันนะครับ เมื่อมันติด น้ำมันเครื่อง หรือว่าน้ำมันพืชน้ำมันสัตว์แล้วก็ติดฟืนแล้วนะครับ เห็นไหมครับเปลวไฟโอเคลุกท่วมได้อย่างดีเยี่ยมนะครับผมและก็จุดเด่นนะครับ สังเกตไหมครับว่า ลมนิดเดียว ลมนิดเดียวนะครับผม ได้เลยนะครับผมเพราะนั่นคือมันจะประหยัดจริงนะครับประหยัดจริงแล้วก็ใช้งานได้อย่างดีเยี่ยมดูนะครับ คุณภาพของไฟ นะครับผมมาดูเตาพลังงานทางเลือกนะครับผมใช้ฟืน ใช้ถ่าน ใช้น้ำมันพืชหรือน้ำมันเก่าน้ำมันเครื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ สามารถทำได้เลยในเตาตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังให้ดูรายละเอียดนะครับผมถ้าเกิดดูแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามต้นกล้าฟาร์มด้วยนะครับ อันดับแรกก็คือตัวหลักก็คือตัวหม้อนึ่งเนาะตัวหม้อนึ่งที่เราซื้อนะครับผมพวกนี้ซื้อมาอาจจะ200 300แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่เจ้านะครับ ซื้อมาเสร็จปุ๊บเราทำยังไงนะครับผมเราก็จะมาเจาะรูนะครับ เจาะรู3ชั้นจะดีที่สุดนะครับ3ชั้นหรือ4ชั้นก็ได้นะครับ เจาะรูอย่าเกินตรงนี้นะครับ อย่าเกินคอคอดนี้ขึ้นไป ถ้าเกิดเกินไปก็เกินไปได้นิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวควันมันจะรั่ว ออกไปมันจะไปโดนหม้อนะครับผมเต็มที่ก็ขยับขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับ ขยับขึ้นมานิดเดียวนะครับอย่าไปเยอะนะครับ อันนี้คือต้นแบบตัวแรกนะครับ อันนี้คือหม้อต้นแบบตัวแรกนะครับ อันนี้คือตัวที่2ผมก็จะอัพพัฒนาไปเรื่อยนะครับผมหลักของมันนะครับผมตรงนี้นะครับผมมันก็ตรงใต้คอคอดเนี่ยนะครับผมมันก็จะเป็นท่อเป็นรูสำหรับให้ท่อเหล็ก4หุ่น สอดเข้ามานะครับ เพื่อที่จะเอาลมเข้า นะครับ ก็จะเอาลมเข้านะครับ ตรงนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือจะเป็นช่องเพื่อที่จะระบายนะครับ ระบายช่วยในการระบายควัน แล้วก็ วัตถุประสงค์หลักของมันก็คือเราจะใส่ฟืนเข้าไปตรงนี้นะครับเราจะสอดฟืนเข้าไปนะครับไฟมันก็จะลุกจะไหม้เนาะลุกจะไหม้เสร็จปุ๊บแล้วก็เนี่ยถ้าเป็นฟืนเนี่ยก็จะเป็นฟืนเนี่ยควันมันจะไม่มีที่ไป พอมันไม่มีที่ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะควันมันจะมากแล้วไฟมันจะดับ เพราะฉะนั้นเราต้องมีรูให้มันล้อมรอบนะครับผมเพราะว่าเราไม่ต้องการให้มันไหม้หม้ออย่างเงี้ยถ้าเกิดเราตั้ง นะครับปึ๊บเข้าไปอย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างที่จะสนิท ถ้าเกิดว่ามันต้องการความสนิทมากๆนะครับผมเราก็จะใช้เจ้าตัวนี้นะครับ ตัวที่บัง ตัวนี้ก็คือมาเนี่ยมาครอบ วางอีกทีหนึ่งนะครับวางทีหนึ่งเพื่อที่เราจะเอาหม้อมาตั้งนะครับผม มันจะสนิทมากกว่าเดิมนะครับผมไฟมันก็จะโดนเฉพาะตรงที่ก้นหม้อ นะครับโดนก้นหม้ออย่างเดียว นะครับนี่คืออุปกรณ์คร่าวๆนะครับผม อันนี้ส่วนอื่นนะครับ ส่วนที่ ใช้น้ำมันพืชนะครับน้ำมันพืชผมก็จะเลือกใช้ไอ้ตัวเนี้ย นะครับผมเป็นพวกเซรามิกหรือว่าเป็นกระเบื้องอะไรพวกเนี้ย พวกนี้นะผม test ดูแล้วนะครับได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าตัวเนี้ย เขาเผาอยู่แล้วนะครับผมก็คือ ต้องรู้ที่มาของมันครับว่ามันเกิดมาจากอะไรไอ้เตาไอ้ตัวเนี้ยมันเกิดมาจากการเผาด้วยอุณหภูมิความร้อนสูงอันนี้มันมีน้อยนะครับไม่เยอะผมก็ใส่ตรงนี้เข้าไป ส่วนเพื่อนๆก็จะถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่ามันหมดตรงนี้เราจะเติมยังไง เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่ารูพวกนี้มันเยอะอยู่แล้วนะครับรูมันเยอะอยู่แล้วเราสอดเข้ามาเสร็จปุ๊บเรามีท่อนเหล็กอะสอดเข้ามาแล้วก็เทเข้ามาใส่ได้เลยนะครับมันไม่ได้ยากขนาดนั้น นะครับผม เราสอดเข้ามาพวกนี้แล้วเราก็เติมนะครับผมเพียงว่าอันนี้คือ ลูกชายเอาไปเล่นนะครับผม นี่พอเราเทน้ำมันเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ เอาเหล็กตัวนี้นะครับผมแหย่เข้าไปในรู นะครับแหย่เข้าไปในรู เนี่ย เข้ามาในรูแล้วก็ ขันตัวนี้เข้าไป ปรากฏว่ามันแน่นแน่นแล้วมันอยู่อย่างเงี้ยอ้าวไม่ได้มันไม่ตรงมันก็ไม่ได้ยากครับผมแล้วก็บิดอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย นะครับบิดตรงนี้ได้ ก็ได้ละนะครับผม คราวนี้มันเกินเราก็ดึงกลับ นะครับมันไม่มีอะไรยากครับมันง่ายเลย นะครับแค่นี้เองแล้วก็จุดไฟก็เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยถ้าเกิดว่าเป็นฟืนเป็นถ่านแล้วก็เอาพวกนี้ออก นะแล้วก็ก่อได้เลยหรือว่าเราจะ all in one เลยก็ได้ พอไขมันใช่ไหมไอเนี้ยมันหมดเสร็จปุ๊บเราฟืนใส่ต่อได้เลยไม่ต้องไปซีเรียสมันครบจบจริงๆนะครับผม จุดไฟครับก็เหมือนกับเตาตัวอื่นๆนั่นแหละครับผมไม่ได้มีอะไรมากไม่มีอะไรซับซ้อนทั้งสิ้น หลังจากที่เดินระบบเราก็มาดูนะครับนี่นะครับผมเปลวไฟก็จะอยู่ในลักษณะนี้ครับคือมันจะไม่พวยพุ่งมาทำให้หม้อมันดำนะครับมันก็จะทำความร้อนอยู่ในนี้ครับนะครับง่ายนะครับผมอย่างนี้ทำง่าย จากนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าเราต้องการ option เสริมนะครับอาจจะทำทีเดียวรวบเดียวเลยวันนี้นะครับ option เสริมก็คือ ใส่ฟืนเข้าไปเลย นะครับผม ทำได้2แบบเลยนะครับแล้วก็ใส่ฟืนเข้าไปอย่างเงี้ย นะครับใส่ฟืนเข้าไปได้เลย นะครับ พอก่อนนะครับเวลาใส่ฟืนเนี่ยเราจะใส่เยอะนะครับถ้าเกิดใส่เยอะเนี่ย การเผาไหม้บางทีมันไม่ทันควันจะขโมงเลยนะครับแล้วก็ค่อยๆใส่เข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยฟืนเล็กฟืนน้อยเนี่ยนะครับค่อยๆใส่เข้าไป นี่เห็นไหมครับอันนี้คือทั้งน้ำมัน เก่าแล้วก็ได้ทั้งฟืนด้วยนะครับอันนี้คือช่วยแรงนะครับสองแรงช่วยกันเลยหรือว่าเพื่อนๆไม่สะใจเอาถ่านใส่เข้าไปอีก ก็ได้ครับไม่ได้มีปัญหาเลยนะครับคือมันสามารถที่จะยืดหยุ่นได้เลย ดูประโยชน์สูงสุดของมันนะครับเมื่อมันติด น้ำมันเครื่องหรือว่าน้ำมันพืชน้ำมันสัตว์แล้วก็ติดฟืนแล้วนะครับเห็นไหมครับเปลวไฟโอเคลุกท่วมได้อย่างดีเยี่ยมนะครับผมและก็จุดเด่นนะครับสังเกตไหมครับว่า ลมนิดเดียว ลมนิดเดียวนะครับผม ได้เลยนะครับผมเพราะนั่นคือมันจะประหยัดจริง นะครับประหยัดจริงแล้วก็ใช้งานได้อย่างดีเยี่ยมดูนะครับคุณภาพของไฟ นะครับผม จากนั้นเวลาที่เราจะใช้งานนะครับถ้าเกิดเราซื้อตัวนี้มาเอาไว้จะโอเคที่สุดของที่สุด แล้วมันจะครอบ เอาไว้เลยนะครับผมเพราะนั่นก็คือพวกหม้อกงหม้อแกงหม้ออะไรต่างๆเนี่ยมันจะสวมเข้ามันจะพอดีเลยเดี๋ยวทำให้ดู พอไฟมันลุกมันติดดีแล้วเนี่ยนะครับเวลาที่เราจะเติมฟืนเติมอะไรเข้าไปมันก็ง่ายมันก็สะดวกนะครับสะดวกเพราะว่าใส่เข้าไปปุ๊บนะครับมันก็จะมีควันธรรมดาของฟืนแหละนะครับฟืนยังไงมันก็ต้องมีควันนะครับผมแต่คือด้วยกระบวนการที่มันล็อกมันสนิทอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็คือตัวหม้อก้นหม้อจะดำและส่วนตัวเจ้าตัวขอบหม้อเนี่ยก็เต็มที่มันก็จะมีเหลืองนิดหน่อยนะครับผมแต่ว่ามันก็อยู่ได้ยาวนานนะครับยาวนานมากนะครับกว่าเราจะได้ขัดนะครับผม ไฟอย่างเงี้ยเราก็เลี้ยงนะครับเลี้ยงเอาไว้อย่างเงี้ยเบาๆนะครับเบาๆนะครับเราไม่ได้เร่งแรงนะ ไม่ได้เร่งแรงเลยนะครับผมให้ก็ประหยัดไฟมากๆนี่ครับ ดูไฟนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการแรงๆก็ได้แต่แค่นี้พอแล้วครับผมนะครับ ประหยัดทั้งฟืนประหยัดทั้งน้ำมัน นะครับ นี่ ตัวนี้นะครับฟืนนะครับผมถ้าเกิดว่าท่อนใหญ่ได้ก็ดีนะครับเราใส่ทีละท่อนนะครับมันจะอยู่ได้นาน นะครับ กลัว นะครับ ใส่เข้าไปนะครับผม ถ้าไฟแรงๆเงี้ยมันก็จะเผาไหม้จากนั้นก็จะมีควันแต่ควันก็จะถูกจัดการนะครับอยู่ตรงเนี้ยมันจะเล็ดลอดออกมาก็ส่วนน้อยไม่ใช่ว่ามันไม่เล็ดลอดเลยมันมีอยู่แล้วครับทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีอะไร perfect สมบูรณ์ 100% ไม่มีแต่ตัวนี้ให้ดูให้รู้ว่าอันเนี้ยประหยัดจริง